สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับไอ้ผีดิบนะครับเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับหลังจากที่เจ้าตัวมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK แสนชัยนะครับได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสภาพร่างกายนี่พร้อมนะครับพร้อมออกศึกนะครับและล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ลง Facebook นะครับว่าลูกพี่นะครับกำลังหารายการให้ครับชั่วโมงนี้แฟนมวยอยากให้เจอใครนะครับสำหรับผมนะครับผมอยากให้เขาเจอกับพันธ์พยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับถึงอดีตนะครับ คู่นี้จะเคยเจอกันมาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านเมืองไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะมานะครับ ถ้าเจอกันในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าถูกคู่นะครับเมืองไทยนี่ หรือเวทีไปนานเกือบ2 ปีนะครับส่วนพันธ์พยัคฆ์นะครับช่วงหลังๆมานี่ชนะใครไม่เป็นเลยนะครับเรียกว่าแพ้ตลอดนะครับก็สภาพร่างกายไม่ดีนะครับถ้าเจอกันชั่วโมงนี้แฟนมวยว่าถูกคู่ไหมครับ
ร่างกายเขาทีแล้วเมืองไทยครับ ร่างกายดีนะครับเมืองไทยครับ ไอ้ผีดิบ โอ้ย ไอ้ผีดิบปากเขียวนะครับผมเล่นเยอะ7 นก 8 นกครับ หลังหัวได้พี่หวัง
นี่แหละครับก็คือสภาพร่างกายนะครับการฟิตซ้อมนะครับของเจ้าเต้เมืองไทยนะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเรียกได้ว่ามาเก็บตัวอยู่ที่ PK นี่ร่างกายก็ฟิตนะครับก็ถือว่าเนื้อตัวดีมากๆครับร่างกายดีเนื้อตัวดีนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะนะครับรายการนี้ก็คงต้องมาแล้วล่ะครับมาดูกันว่าป๋าชุนนะครับจะประกบให้เขาเจอกับใครนะครับส่วนตัวผมนะครับมุมมองความคิดของผมผมอยากให้เขาเจอกับพันธ์พยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับเพราะพันธ์พยัคฆ์ช่วงหลังๆนี่ก็สภาพร่างกายจิตใจนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้บ่อยนี่ทำให้ขาดความมั่นใจนะครับ เมื่อมาเจอเมืองไทยนะครับ กับเมืองไทยที่หยุดไปเกือบๆ 2 ปีนี่ผมว่าน่าจะเป็นคู่มวยที่ถูกคู่นะครับ ถึงอดีตคู่นี้จะเคยเจอกันมาแล้วนะครับ เจ้าเมืองไทยเป็นฝ่ายชนะมาก็ตามนะครับ แต่ชั่วโมงนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มาดูว่าถ้าเจอกันนะครับ สภาพร่างกายเมืองไทยจะเหมือนเดิมไหมนะครับ โดนหนักๆ โดนเน้นๆ จะเป็นยังไงครับ สภาพร่างกายนี่ ความเคลื่อนไหวนี่ยังไงก็พันธ์พยัคฆ์ได้เปรียบนะครับ แต่ลูกหนักความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ เมืองไทยนี่ต้องมีแน่นอนนะครับ แล้วแฟนมวยนะครับ อยากให้เขาเจอกับใคร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ